ธรรมะจากเหนือวิชัยพัฒนารามบ้านดอนสมอหมู่ 7ศรีสงครามนครพนม วันนี้ธรรมะหนึ่งข้อที่ อยากจะให้ ท่านทั้งหลาย ได้รับไออุ่น จากการ พบปะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ และเป็นขวัญ กำลังให้กับคนที่ อยู่ในสภาพที่มีความ ทุกข์ถนัด สาเหตุที่บอกว่าทุกข์ถนัดก็เพราะบางคนนี้มีความทุกข์ไม่รู้จะไประบายอะไรที่ไหนอย่างไร ก็เลยคิด วกวนคิดวนไปวนมา ดังนั้นนี่อยากจะให้ เราท่านทั้งหลายมาคำนึงถึงความอดทนว่า ทำไมขันตินี่ ขันติทำไมจึงเป็นตบะที่ สุดยอดที่สุดสำหรับบุคคลผู้มีความอดทน จึงมี ผู้รู้เนี่ย ได้กล่าวคำว่าอดทนถึงที่นี่ได้ดีทุกคนนะ อดทนถึงที่ได้ดีทุกคนก็เพราะว่า ถ้าหากว่า เราได้มีการพัฒนาศักยภาพ หรือวิธีการดำเนินชีวิตในการที่จะ ต่อสู้เพื่อ รักษา ความเป็นจริงของตนเองในการดำเนินชีวิตอยู่นี้ ก็อาศัย สภาพจิตใจที่มีความเข้มแข็งด้วยการ ทนสู้แล้วก็อดทนให้ถึงที่ด้วย พออดทนถึงที่นี้ แรงบันดาลที่มันจะทำให้เราผนึกเป็นกำลังก็คือ อานิสงส์ที่เกิดจากการ เก็บเกี่ยว ความสู้ทน นะเก็บเกี่ยวความสู้ทนไม่ฉะนั้นนี่ ถ้าหากว่าเรา ได้มีการฝึกฝน อบรมจิตใจของตนเองอยู่เป็นประจำ นะเราก็จะเห็นว่า กำลังใจเป็นส่วนประกอบในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เราได้มีความ ทนทานกับทุกสภาพที่เกิดขึ้น หัวใจดวงน้อยๆก็จะพองโต มีกำลังในการที่จะทำงานทำการ สู้ต่องานต่อการต่อไปได้ ดังนั้นจึงให้ ความหมายกับคำว่าฝึกฝนอบรมสักนิด ท่านทั้งหลาย คำว่าฝึกฝนอบรมนี้ ตัวการนี้มาอย่างนี้ว่าคือฝึกนี่ก็คือทำให้เป็นไม่เข็นขัด ฝนตัวนี้คือแต่งส่วนสัตว์ให้เหมาะสม อบคือทำให้ศพอบออมน้อมนิยมรมคือรมสีสุปลั่งเหมือนดั่งใจ ถ้าหากว่าเราอาศัยตัวนี้มาเป็นบรรทัดฐานในการที่ จะเป็นตัว เกี่ยวเชื่อมโยง กับ กิจกรรมงานการต่างๆที่เราได้ค้นคว้าอยู่ ก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลเลยทีเดียวถ้าเราได้รู้จักในการที่จะ สร้าง ขวัญกำลังใจของตนให้เกิดให้มีขึ้น ไม่ฉะนั้นคำว่าทนอดทนถึงที่ได้ดีทุกคนนี่ ก็จะเป็น คำตอบ ชิ้นเอกสำหรับบุคคลผู้มีความทนทานสูงสุด นะ บุคคลผู้มีความทนทานสูงสุดนี่เปรียบประหนึ่งว่า สามารถเป็นศาสดาของตัวเองได้ นะและก็สามารถเป็นนายของตัวเองได้ด้วย ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของตัวเองได้เนี่ยต้องสามารถที่จะสร้างสภาพแห่งความเป็น อิสระในใจของตนเอง ด้วยการตีกรอบในการที่ จะเร่งขวนขวาย ในงานการที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ จึงเป็นส่วนประกอบสำคัญว่าถ้าหากว่าเรามีการจัดการงานของตนเองที่รับผิดชอบอยู่ เป็นระบบเป็นระเบียบแล้วเนี่ย ความอดทนก็เป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันถ้าบางคนอดทนไม่ถึงที่นี้ ตบะก็อาจจะแตกได้แต่ถ้าบางคนอดทนไม่เป็นก็ทำให้เสียตบะได้ คือเกิดความบั่นทอนกำลังจิตกำลังใจก็ไม่มี เกิดความท้อแท้ห่อเหี่ยว หดหู่ทำให้เกิดความเซ็งเกิดความเบื่อหน่ายนี่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้ตนเอง ให้เกิดให้มีขึ้นได้ ก็เป็นการไปบั่นทอน กำลังใจ ก็ไม่มีแรงบันดาลในการที่จะสู้ทนต่ออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น ในการในงานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ จึงมี เรื่องเล่า ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ในหมู่บ้านดอนสมอเนี่ย มี หญิงแก่คนหนึ่งนะมีหญิงแก่คนหนึ่ง กับหลาน ซึ่งเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ รักกัน คือรักกันในฐานะ ยายกับหลาน ยายกับหลาน ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน ไปไหนมาไหนไปด้วยกัน มีวันหนึ่งเนี่ยเขาได้มีการมาทำกิจกรรมกัน ในที่สำนักปฏิบัติเหนือวิชัย วันหนึ่งเนี่ย ยายเนี่ยใช้หลานให้ทำความสะอาด ในสำนักนี้ ยายก็ออกอุบาย ให้ไปเอานู่นเอานี่ต่างๆนานาเพื่อให้หลานเนี่ยได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งที่ตนเองออก หลานเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างซนหน่อยนิดหนึ่ง แต่ทั้งนี้เนี่ยหลานนี่จะฟังคำสั่งยาย เป็นหลัก นะเป็นหลักเป็นเกณฑ์สำคัญ ไม่ค่อยทำตามใครถ้ายายสั่งนี่จะทำทันทีเลย วันดีเนี่ย หลานเองเนี่ย วันนั้นเนี่ยแกยังไม่ได้กินข้าวมา แกยังไม่ได้กินข้าว ทีนี้เนี่ยยายเนี่ยแกก็พยายามสั่งให้หลานเนี่ยทำนู่นทำนี่ต่างๆนานา ไปเอาไม้กวาดบ้างไปเอาไม้ถูพื้นบ้างไปเช็ดโต๊ะเช็ดเตียงเช็ดตั่งเช็ดอะไรต่างๆนานา จนมาถึงช่วงหนึ่ง หลานแกเหนื่อย แกไม่รู้จะทำอย่างไรนะ แกก็ฟ้องด้วยอาการที่เขาเรียกว่าอู้งาน แกก็มานั่งซึมอยู่ นะแต่ว่ายายเนี่ยไม่ได้เห็นหรอกช่วงนั้นนะเพราะว่าทำคนละจุด แกมาอยู่ในบริเวณนอก แกยายนี่อยู่กุฏินะส่วนหลานนี่อยู่ศาลา ครั้งนั้นเนี่ย อาตมาเองก็เดินไปพบนะเดินไปพบเข้าก็เลยไปถาม นะไปถามหลาน ว่าเธอนั่งทำอะไรว่างั้น แล้วก็ถามนั่งทำอะไร ไอ้ตัวเล็ก ไอ้หลานของยายเนี่ยก็ตอบว่า นั่งพักงานว่างั้น นั่งพักงานก็แปลก ทำไมต้องนั่งพักงานและงานที่ทำเสร็จหมดหรือยัง ยังไม่ได้เสร็จแต่ก็นั่งพักงานไว้ก่อน เพราะเหนื่อย แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาไม่ได้กินอะไรมาไม่ได้ทานอะไรเขาไม่ได้บอก ทีนี้ก็เลย ตะโกนถามยาย ยายเด็กเนี่ยเขานั่งพักงานเนี่ย หมดแรงแล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ย ยายก็ตะโกนบอกมา นั่งพักงานเนี่ย ก็ยังดีกว่า นั่งเล่น ดีกว่านั่งเล่นนะ เนี่ยงานมันยังไม่เสร็จทำไมต้องมานั่งพักเนี่ย ให้ไปทำให้มันเสร็จดิ อาตมาก็บอกที่ทำในเมื่อมันยังไม่เสร็จก็ทำให้มันเสร็จซะ ทีนี้ยายก็แปลกใจก็เลยลงมาดูหลาน ก็ลงมาดู พอเห็นยายเนี่ยหลานเนี่ยก็กุลีกุจอไปจับงานมาทำ ไปจับงานมาทำต่อ แกก็ไปจับไม้กวาดจับไม้ถูนะเพื่อทำหน้าที่เพราะเกรงว่าเดี๋ยวยายนี่จะเอ็ดให้ แกก็ไปทำ ทีนี้เนี่ย เด็กนี้สภาพความเป็นจริงเวลาเขาหิวเนี่ยเขาก็จะฟ้องด้วยอาการเหน็ดเหนื่อย เด็กเขาก็ไม่บอก ครั้งนั้นเนี่ยเผอิญว่ามันก็สายดูแล้วก็ประมาณสัก8หรือ9โมงมันจะ10โมงแล้ว เด็กเขาก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนี่นะเด็กค่อนข้างเหนื่อยยายก็กลับก็เห็นว่าเด็กนั้นก็ทำงานและยายก็กลับไป ยายก็ไม่ได้นึกอะไรล่ะไม่ได้นึกว่าหลานของตนเองนี่จะเหน็ดจะเหนื่อยอะไรก็ไม่ได้นึกอะไรเพราะว่าก็ใช้อย่างนี้มาประจำมาเรื่อย ก็ปรากฏว่า เด็กเนี่ยล้มพับลงไป หลังจากที่ต่างคนต่างไปทำงาน ต่างคนต่างไปทำงาน เด็กก็ล้มพับลงไป แต่ก็ไม่รู้โดยสาเหตุประการใด ก็อาจจะเป็นเพราะด้วยว่าเด็กที่เขา ยังไม่ได้ทานอะไร อาจจะเป็นเหตุสำคัญ ทีนี้อาตมาก็ขึ้นไปที่กุฏิละ มาทราบทีหนึ่งว่า เด็กล้ม เด็กไม่สบาย ยายแกก็ตะโกนว่า เด็กล้มแล้วอาจารย์ว่างั้น ก็เลยลุดไปดูก็ปรากฏว่าเขาก็ล้มจริงๆนั่นหมายถึงว่า เด็กมีอาการอ่อนล้ามากจนถึงขั้นว่า สุขภาพอ่อนล้าอ่อนโยนก็เป็นลม จนเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เตือนให้กับ ยายได้เห็นว่า เรายายแกก็ใช้หลานประจำแล้วก็รักหลานเอ็นดูหลาน ไม่ค่อยได้ทำตามใครหรอกแต่ทีนี้วันดีคืนดีก็ไม่ แน่ใจไม่ชัดเจนว่าด้วยเหตุการณ์ใดที่หลานของตนในวันนี้ถึงจะต้องมาเป็นลมเพราะการทำงานและคำสั่งของยาย เป็นเหตุหนึ่งที่เกิดจากความประมาทที่เราเองก็ไม่ได้ไปสำรวจยายเองก็ ไม่ทราบเหตุผลว่าหลานของตนเนี่ยเป็นลมเพราะไม่ได้กินข้าว ก็เลยต้องเอาไปให้หมอ รักษา ไปให้หมอรักษา จนมาทราบว่ารุ่งขึ้นว่านี่ด้วยเหตุที่ว่าเราต่างคนต่างประมาทก็คือไม่รู้ว่า หลานของตนมีกำลังมากพอแค่ไหนเราจนใช้เกินกำลัง ก็ทำให้เกิดการป่วย อาการป่วยกายขึ้นมา แต่ใจถึงเด็กจะสู้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการตรวจสอบก็ทำให้เด็กนั้นเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาได้ นี่เป็นข้อเตือนว่าถ้าหากกำลังใจเราทุกคนทุกท่านมีก็จริงแต่ถ้าแรงกายมันไม่สามารถรับไหว แม้จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายของตนนั้น เกิดความอ่อนล้าและก็ เจ็บไข้ได้ป่วยในถึงขั้นที่สุดได้ต้องไปส่งหมอส่งโรงพยาบาล อันนี้ เป็นข้อเตือนให้เราท่านทั้งหลายได้คิดพิจารณาว่ากำลังใจเนี่ยมันมีกันทุกคนทุกท่าน แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเพิ่มเติมคือกำลังกายต้องสมดุลกัน การงานมันถึงจะเดินได้เข้าทีเข้าท่า เรื่องเล่าสำหรับคุณยายกับหลานเนี่ย จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่อยากจะบอกกล่าวว่าเกิดขึ้น ในสำนักนี้ก็จริงแต่ไม่อยากให้เกิดในที่อื่นๆหรือแม้กระทั่ง ทุกที่ อยากให้รู้ว่าถ้าหากว่าเราสร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเองได้ดีแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่ทำกับเรา ก็จะมี กำลังใจและก็มีแรงในการที่จะสู้ในกิจกรรมงานต่างๆที่เราได้ทำร่วมกันมา จึงให้ธรรมะกับท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า ถ้าหากว่าเราจะ สร้าง ความอดทนให้ถึงจุด ถึงขีดจำกัดเนี่ย ขอบเขตของความอดทนก็มีมากน้อยตามกำลังของแต่ละคน ถ้าเรามีกำลังมากเราก็สามารถที่จะทนทานมากแต่ถ้าหากว่ากำลังน้อย แรงกำลังในการที่จะสู้ทนนั้นก็น้อยตามไปด้วย มิฉะนั้นแรงกายกับแรงใจต้องทำให้มันสมดุลกัน เราจึงจะสามารถที่จะผลักดันให้เรามีเส้นทางในการสู้นั้นได้ยาวไกลกว่าคนอื่นเขายิ่งเรามีแรงใจมาก กำลังกายก็จะผลักให้เราได้มีการเดินต่ออย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพในที่สุด จึงขอบอกกับท่านทั้งหลายให้ได้เข้าใจว่า ถ้าหากจะใช้แรงกายให้สมดุลต้องทำแรงใจ ให้ สมดุลตามกันไปด้วยงานก็จะมีคุณภาพคนก็จะมีศักยภาพตามกัน จึงให้ขวัญและกำลังใจกับทุกคนทุกท่าน ที่ทำงานและทำหน้าที่ในทุกสถานอยู่ในขณะนี้ว่า ถ้าหาก เสียสละบ่มเพาะจิตใจของตนเองให้มีแรงบันดาลในการที่จะขับเคลื่อนก็พยายามให้กำลังใจตนเองเรื่อยๆว่าเรายังต้องสู้ และก็ทนให้ถึงที่รับประกันว่าได้ดีทุกคนเป็นแน่นอนขออนุโมทนาสาธุนะ